แล้วก็
สวัสดีทักทายค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่ลุงมา
ลุงนี่ สวัสดีค่ะ
นี่พี่ลุง พี่ลุงพามาสำรวจป่าทางประเทศฝรั่งเศสพี่น้อง น้องนี่นากับมานำมื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าปล่อยบ่ได้เด้อนี่ ฝนก็ตกแดดก็ออกเอามาลุยกันค่ะ ว่าเฮาสิได้อีหยังแหน่มื้อนี้ไปลุยกันว่าสิมีหยังบ่ พี่น้องเห็ดดำหวานย่างไปย่างมาว่าพ่อ หาเห็ดอีหยังก็พี่ลุง เห็ด
โมเรน
โมเรนไม่เจอมาเจอเห็ดดำหวาน เก็บไหมพี่ลุงเฮา นี่เห็ดดำหวานค่ะพี่น้อง หนูไม่มีถุงมือพี่ลุงวันนี้ เก็บไปไม่มั่นใจเลยอ่ะ นี่เห็ดดำหวานนะคะ นี่พี่น้อง นี่
สดนะ
เออสดๆใหม่ๆแกงใส่หน่อไม้พอดีเลยนี่ ดอกไม้งามงามพี่น้องจ๋าอือหือ ทั้งงามทั้งหอมเด้อจ้ะเด้อ สวยงามค่ะ หอมมากนะคะ พี่น้องบรรยากาศดีดีค่ะ ฟังฝรั่งเศสเด้อค่ะเด้อ เบิ่งค่ะ สวยงามเสียอย่างเดียวบ่มีแดดพี่น้องแต่ว่าก็สวยค่ะ พี่น้องผักบุ้งป่า แต่ว่าหม่องนี้แก่แน่จักหน่อยแล้ว เห็นบ่คะนี่นี่ กินได้เด้อพี่น้องเด้อกินได้เอาดอกอ่อนๆมันไปไปกิน หม่องนี้กินได้อยู่พี่น้องแต่ว่าจริงๆแล้วกินแต่ตอนที่มันเป็นใบหน่อยๆ นี่ค่ะ อันนี้เอาไปลวกก็ได้เอาไปผัดก็ได้พี่น้องรสชาติหวานเด้อค่ะเด้อ เออ นี่แต่ว่าทาง ทางสวิตแก่แล้วทางฝรั่งเศสมื้อนี้มาอยู่ฝั่งฝรั่งเศสก็เลยเก็บ นิดหน่อยพี่น้องเอาไปลวกค่ะ พี่น้อง คือจังผักบุ้งนี่พี่น้องแซ่บเด้อค่ะ อันนี้ผักอันนี้ก็แซ่บค่ะพี่น้องจ้า
Ah ouais.
มาพี่น้องเก็บนำกัน
T'as tous les asperges sauvages.
หน่อ ไม้ฝรั่งป่า
Ah, plein là.
นี่เห็นบ่ พี่น้อง
J'en ai tellement mangé que je peux plus les bouffer.
<laughs> โอ้ยฟังนี่พี่น้องฟังฝรั่งเศสงามงาม ค่ะ เห็นบ่คะเกิดอยู่ในป่าหญ้าพี่น้องนี่ พวกจะอาจสิแนมบ่เห็นอยู่น้ำหญ้าอะต่อเดี๋ยวอยู่น้ำหญ้า อยู่น้ำเอียงก็เขาเอิ้นว่าหญ้าไอ้บ่แม่นหญ้าโอ้ยเขาเอิ้นบ่ถูกพี่น้อง อยู่กับผักชีล้อมนะคะ มื้อนี้ก็สิเก็บไปฝากหมู่พี่น้องเบิ่ง หลายค่ะพี่น้องจ้า นี่แม่นเบิดเด้อค่ะเด้อนี่เด้อ นี่อยู่กับผักชีล้อมนะคะ Espèce sauvage หรือว่า หน่อไม้ฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแน่พี่น้อง ขึ้นงามงามทางนี้ขึ้นมีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง งามอีหลีค่ะพี่น้องจ้า เอามาเก็บนำกันจ้ะ
Ouais.
หักไม้ฝรั่งป่าไปนำกันพี่น้องเบิ่ง
Là, regarde, là.
นี่ค่ะ
Regarde là au bord de la route, j'ai marché dessus.
งามงาม
Regarde, Philippe a marché dessus.
งามงามค่ะพี่น้อง
Non,
ค่ะ
Ça cuisine, là.
สวยๆค่ะพี่น้องออกจังสิเลยเด้อค่ะเด้อ
Ça vraiment. Ouais, tu manges la cuisine.
มื้อนี้พ่อปอมาดามแจ๋วอยู่
Demande-lui comment il fait.
ป่า ฝั่งฝรั่งเศสพี่น้องจ้ะ
Pose la question comment
นี่ค่ะ ก็มาเก็บเอาหน่อไม้ฝรั่งป่าแต่ว่าป่าเพิ่นรกแหน่จักหน่อยเนาะบ่คือทางป่าสวิตค่ะพี่น้องแต่ว่าก็มีหลายอยู่
Dans l'eau.
ฝั่งนี้บ่มีไผเก็บพี่น้อง <laughs> ฝั่งนี้ไม่มีค่อยมีคนเก็บนะคะพี่น้องเพิ่นกำลังขึ้นมานี่ นี่ ป่าจังซี่ นี่ ดอกหน่อยกำลังขึ้นก็มี ดอกใหญ่ก็มีพี่น้องพุ่นน่ะ ขึ้นเต็มเลยพุ่นน่ะ ไปหมุนป่าไปเก็บกับมาดามแจ๋วเด้อมื้อนี้เด้อ เบิ่งพี่น้อง อืม นี่ค่ะพี่น้อง งามเนาะ เก็บไปฝากหมู่พี่น้องจ้ามื้อนี้ เบิ่ง เก็บทั้งหน่อไม้ธรรมดาแล้วก็หน่อไม้ ฝรั่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาดามแจ๋วก็เสียงเศร้าๆหน่อยจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าหยังฮู้บ่ ย่างมาไกลพี่น้อง ย่างมาสามกิโลเด้มาออกกำลังกายพี่น้องเออมาพ้อหน่อไม้ ฝรั่ง ก็เลยเก็บ ค่ะ พี่น้องก็เลยถือโอกาสท้ายมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะเก็บหน่อไม้ฝรั่งป่ามาให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็ออกอยู่แบบนี้พี่น้องฝั่งฝรั่งเศสค่ะ ก็มีหลายอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่ามันอยู่ในป่ารกเนาะเอา นี่บรรยากาศป่าพี่น้องป่าเพิ่นรกรกบ่คือป่าสวิต พี่น้อง มาพ้อต้นผักคะน้าพี่น้อง ผักคะน้าเขาเจ้าหักไว้เด้อ มันก็เลยขึ้นช้าพี่น้องนี่ นี่ต้นนี้คือกันพี่น้องเขาเจ้าหักดอกมันไว้แล้วก็ดอกข้างๆมันก็ขึ้น เบิ่งแหน่งามพี่น้อง ข้อยก็เก็บได้คือเก่าเก็บป่นไปพี่น้อง มื้อนี้สิเอาไปลวกได้ส่ำนี้ก็ดีใจเลยเด้อพี่น้องหน้านี่หน้านี่บ่ค่อยมีเด้อพี่น้อง มันสิเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเก็บเอา นี่ค่ะพี่น้องอุ้ย ข้างป่าพอดีเลยพี่น้องเบิ่งข้างป่าพี่น้องมันขึ้นข้างๆต้นนี่เขาเจ้าปลูกเด้อพี่น้องนี่ ต้นอ่อนๆผักคะน้าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เก็บอยู่เด้ ได้ลวกกินกับส้มตำอยู่พี่น้องเพราะว่ามันงามอยู่พี่น้องเบิ่งขึ้นมาใหม่ๆ นี่ขึ้นอยู่ข้างตอมันพี่น้องเบิ่งงาม นี่ เป็นยอดอืองามอยู่พี่น้อง นี่หน้านี่ก็สิมีส่ำนี่ล่ะพี่น้องส่ำนี่ก็รู้เลยเด้อนี่เพราะว่ามัน มันอันอ่อนๆพี่น้องจ้า สุดยอดข้อยได้กินแล้วมื้อนี้รุ่นนี้กำลังแซ่บพี่น้องผักคะน้า <laughs> เม็ดมันปลิวมาเนาะข้อยก็เก็บอืมอยู่ข้างป่าเก็บได้คือกันพี่น้องเบิ่งแหน่งามๆต้นน้อยๆแต่ว่ากำลังกินพี่น้องอย่าว่าไปพี่น้องขึ้นข้างๆนี่ อุ้ย ได้อยู่ค่ะได้อยู่ นี่ยอดอ่อนๆ เก็บไปลวกได้อยู่พี่น้อง หวานๆเลยนี่ค่ะกำลังขึ้นถึงฝนใหม่ๆ ยอดคะน้าเด้อพี่น้องเด้อข้างป่าพี่น้อง นี่ พี่น้องอยู่ข้างป่าเลยอันนี้เป็นป่าสวนเขาเจ้าเด้อแต่ว่าเก็บได้พี่น้องเพราะว่ามัน มันออกใหม่เนาะ ออกใหม่ๆเลยพี่น้อง นี่ค่ะ มาดามแจ๋วก็มาหาเลาะเก็บเอาข้างป่าข้างสวนเขาเจ้าเลยพี่น้อง อุ้ย โอ้ยเดี๋ยวลวกอยู่พี่น้องเดี๋ยวลวกอยู่นี่ข้างสวนเขาเจ้าพี่น้องโอ้ยเบิ่งเนี่ยอ่อนๆค่ะ อืมต้นมันขึ้นมาแบบนี้พี่น้องเก็บนี่ต้นอ่อนๆพี่น้องขึ้นมาใหม่ๆถือฝนใหม่เพิ่นขึ้นมาเม็ดเพิ่นขึ้นมารุ่นหลังพี่น้องก็ได้เก็บค่ะอยู่ข้างป่าแบบนี้พี่น้องก็ยังมีให้เก็บอยู่ฝั่งสวิตนี่บ่มีเลยเด้อพี่น้องเด้อฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยขึ้นต้นน้อยๆอยู่พอได้เก็บอยู่ค่ะพี่น้องจ้าเบิ่งค่ะคอยเก็บไปเนาะพี่น้องจ้าพบพ้ออยู่ฝั่งฝรั่งเศสเด้อมื้อนี้เด้อเอาพากันมาเลาะป่าพี่น้องว่าสิหาผักหยังแหน่มื้อนี้รู้สึกว่าสิเป็นผักรวมหลายพี่น้องย่างไปเบิ่งน้ำหอมว่าสิได้ผักหยังแหน่เอามาเลาะน้ำกันพี่น้องจ้าผู้บ่าวผู้บ่าวพ่อมาพุ่นนะพี่น้องผู้บ่าวสามคนกับน้องนี่นะพากันย่างไปพุ่นพี่น้องเอามื้อนี้มานํผู้บ่าวสิได้หยังแหน่น้อข่อยนี่พี่น้องมื้อนี้เก็บผักหลายอย่างหลายแนวพี่น้องอันนี้ก็เป็นยอดตำลึงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ขวมมาฟังฝรั่งเศสพี่น้องจ้ามาบ้านมุงมากินข้าวเนาะก็เลยพากันมาย่างออกมาหาเก็บผักเก็บหญ้าพี่น้องจ้าอุ้ยได้ผักหลายอย่างพี่น้องพี่น้องเบิ่งอันนี้เก็บเอาอย่างละกำสองกำพี่น้องมาดามเจ้าสิเก็บบ่หลายเด้อค่ะเด้อสิเก็บเอาไปแค่กินเพราะเพราะว่าผักบางอย่างที่เอาหลายก็คือเอาไปเพื่อหมู่แต่ว่าถ้าเอาบ่หลายก็คือเอาไปแค่กินพี่น้องเบิ่งมื้อนี้ก็เป็นผักตำลึงพี่น้องนี่นะยอดเพิ่นขึ้นเต็มเป็นเถาวัลย์ขึ้นเต็มพี่น้องอืมตำลึงป่านะคะ พี่น้องเบิ่งค่ะมื้อนี้ก็ค่ำๆแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่แสงก็บ่ค่อยมีปานใดแนมเห็นบ่พี่น้องจ้าเก็บผักหลายอย่างหลายแนวพี่น้องจ้าเอาบรรยากาศฝั่งฝรั่งเศสมามาฝากพี่ๆน้องๆค่ะเบิ่งเพิ่นงามหลายพี่น้องขึ้นงามอีหลีขึ้นเต็มเพิ่นน่ะนี่ยอดนะคะ พี่น้องนี่นี่เก็บเอาบ่หลายพี่น้องเอาอย่างละกำเอาไปโหลดกินกับส้มตำกินกับส้มตำในวันหยุดของมาดามแจ๋วนะคะเบิ่งนี่พี่น้องงามค่ะพี่น้องงามอืมเบิ่งนี่ดอกสะเดาพี่น้องดอกสะเดาฝรั่งเด้อบ่แม่นดอกสะเดาไทยเด้นี่แตกต่างกันเด้พี่น้องเด้อกินได้เด้อพี่น้องเด้อกินได้ไปลวกกินกระแซบค่ะแกงกระแซบค่ะพี่น้องจ้าขมอำลำค่ะนี่ค่ะพี่น้องจ้าดอกผักสะเดาค่ะงามงามพี่น้องเอาเอาพี่น้องพวกเจ้าคิดเมนูได้ยังนี่นี่ดอกผักสะเดาพี่น้องอือเอาไปลวกบ่คือดอกผักสะเดาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อดอกผักสะเดาคนละอย่างกันนะคะเบิ่งพี่น้องงามงามนี่ค่ะเป็นดอกค่ะพี่น้องเบิ่งงามโอ้ยพี่นี่เพิ่นยังมีใบอยู่พี่น้องเบิ่งแต่ว่าเบิ่งก้านเพิ่นนี่ปิดเอาหักเอาพี่น้องโอ้นี่ค่ะ นี่พี่น้องจ้ะเบิ่งนี่โอ้ยคอยสะออนพี่น้องนี่งาเพิ่นมาคำๆพี่น้องนี่เบิ่งมาหักเอาพี่น้องอยู่ฝั่งฝรั่งเศสพี่น้องเบิ่งบรรยากาศงามงามนี่หักเอาพี่น้องเอาไปลวกพี่น้องเอาไปลวกบางคนเอาไปแกงเด้อพี่น้องเด้อแต่มาดามแจ๋วสมัครสิบ่มื้อนี้สิบ่เก็บบ่หลายสิเอาไปลวกซื่อๆพี่น้องเอาไปลวกมันสิขมอำลำเด้อพี่น้องเด้อมันจะขมอำลำ ขมอำลำคือกันกับอันกับดอกผักสะเดานี่ล่ะพี่น้องเบิ่ง
Ça ressemble totalement à la
เห็นอยู่บ่พี่น้องนี่เอ้ยนี่งามๆค่ะพี่น้องอือหืออันพวกเจ้าสิสังเกตบ่ค่อยเห็นเพราะว่าใบเพิ่นก็มีเนาะนี่แต่ว่าดอกเพิ่นสิเป็นแบบนี้พี่น้องนี่เบิ่งงามๆนี่ใบเพิ่นก็มีดอกเพิ่นก็มีออกมาพร้อมกันเอาหักเอาพี่น้องอุ้ยมื้อนี้ข่อยได้หลายอย่างพี่น้องได้ผักรวมเด้อพี่น้องเด้อเอาหัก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 งามๆพี่น้องจ้าเบิ่งทั้งดอกทั้งใบพี่น้องเบิ่งนี่อร่อยอร่อยนี่นะนี่นะมาช่วยแม่เก็บผักหน่อยเร็วนี่นะคนน่ะพี่สองลูกสาวก็ม่วนบรรยากาศพี่น้องเบิ่งนี่บรรยากาศดีหลายงามก็งามพี่น้องดอกผักสะเดาพี่น้องเอาเก็บน้ำกันมื้อนี้มื้อนี้สิเอาบ่หลายเด้อพี่น้องเอาไปแค่กินผู้เดียวเล็กหน่อยก็บ่กินน้ำพี่น้องนี่ดอกเพิ่นพี่น้องเอาให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องดอกเป็นแบบนี้พี่น้องอันนี้เพิ่นมีใบนำแต่ว่าพวกเจ้าสิแนมเห็นบ่ชัดปานใดนี่ค่ะพี่น้องอุ้ยหักนะคะนี่ค่ะทั้งดอกทั้งใบได้มากหมดนี่พี่น้องเบิ่งอุ้ยที่ก้านนี่ก้านนี่ก้านนี่งามอือหักเอานี่ค่ะพี่น้องพะนะงามอีหลีทั้งดอกทั้งใบนะคะวันนี้อุ้ยพี่น้องจ้าข่อยเก็บมวนเลยค่ะเก็บมวนมวนเขียวๆนี่พี่น้องเห็นบ่ว่าเป็นอีหยังนี่อันนี้คือดอกผักสะเดานะคะนี่พี่น้องนี่ดอกมันพี่น้องบางคนมันเก็บเอาไปแกงเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามาดามแจ๋วเอาไปล่องลวกกินเบิงกะขมอำลำพี่น้องกินได้พี่น้องกินได้นี่ค่ะนี่ต้นเพิ่นต้นเพิ่นอยู่ริมทางพี่น้องเบิงงามงามพี่น้องจ้ะเบิง
Un enfant.
นี่นี่แต่ดอกงามพี่น้อง
Ça, c'est un frêne baby.
อือ กินได้พี่น้องอืมภาษาฝรั่งเศสเขาเอิ้นหยังเลยแทนบ่อืมป้องพี่น้องนี่เบิ่งงานนี่นี่งานนี่เพิ่นมีตั้งแต่ดอกมันงามอีหลีพี่น้องเก็บบางคนเอาไปแกงแกงคือแกงขี้เหล็กพี่น้องนี่ค่ะสุดยอดพี่น้องอืมสุดยอดความงามนะคะความงามและความกินอร่อยความขมผู้ใดมักก็ว่าแซ่บเด้อพี่น้องผู้ใดบ่มักก็บ่แซ่บเด้อผักอันนี้ค่ะแต่ว่าข่อยมักกินขมแหละล่ะพี่น้องเพราะว่าข่อยเฒ่าแล้ว ยอดเพิ่นก็มีหยังกินได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้สิบ่เอายอดเอาแต่ดอกพี่น้องจ้าเห็นบ่คะ ดอกเพิ่น สุดยอดของความงามนะคะเบิ่งพี่น้องนี่ ดอกเพิ่นงามงามพี่น้องเก็บผักรวมพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ เอาไปกินนำกันเอาไปลวกกินกับส้มตำ พอดีตรงวันหยุดพี่น้องจ้างามอีหลีค่ะเบิ่ง พี่น้องเก็บผักรวมเด้อมื้อนี้เด้อได้เต็มเลยพี่น้องเอา ดอกผักสะเดาพี่น้องจ้านี่ค่ะเอาไปแกงเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ได้ผักคะน้ามาหน่อยนึงแล้วก็ได้ อ่าหน่อไม้ฝรั่งป่าได้หลายอย่างพี่น้องมื้อนี้เอ้า เก็บกันหลายอย่างมองพี่น้องเบิ่งต้นเพิ่นอู้ยบรรยากาศดีๆข่อยสะอ่อนพี่น้อง ไป เมื่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อเมื่อบ้านแล้วเด้อเก็บได้หลายแล้วมื้อนี้ค่ะเอาพุ่นน่ะหนุ่มๆพากันย่างออกนาแล้วพี่น้องเอาคลิปมาฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละค่ะมื้อนี้ก็เก็บผักรวมมาฟังฝรั่งเศสเนาะค่ะว่าตั้งใจว่าสิมาเก็บเห็ด พี่น้องเห็ดบ่ออกเพราะว่าบ่มีแดดเนาะค่ะแต่เลยก็เลยได้ผักมาฝากพี่น้องนี่แหละค่ะมื้อนี้ได้ผักไปกินน้ำแลงนำมื้อนี้เอ้า ได้หลายอย่างอยู่พี่น้องจ้าไปไปกันค่ะพี่น้องไปกันตะกร้าไม้มื้อนี้โอ้ย ไป ฝากคลิปหน่อยเด้อพี่น้องเด้อคลิปงามๆค่ะ ดอกไม้พี่น้อง ไม้ค่ะหัวงามงาม